อุ๊ย ชาลีและกามินดังมาก ขนาดบีมาติกายังพาลูกไปขอถ่ายรูปด้วยเลยค่ะ พิสูจน์ความเปรี้ยงปังอลังการของคู่จิ้น ขวัญใจชาวด้อมอย่างแน็กชาลีและจีกามิน หลังดาราเซเลบไฮโซของวงการอย่างบีมาติกา ได้พาลูกชายและคุณสามีไปขอเซลฟี่กับทั้งคู่ด้วย ซึ่งแม่บีก็เผยภาพและแคปชั่นบอกว่าพาน้องวินเซนต์มาถ่ายรูปกับน้าแน็กและกามินครับผม โอ้โห ท่านผู้ชมคะจะดังเปรี้ยงปังขนาดไหนนั้น ครอบครัวของบีมาติกาการันตีให้เลยค่ะ ถือเป็นคู่จิ้นขวัญใจชาวด้อมที่โด่งดังสุดๆในตอนนี้นะคะสำหรับแน็กชาลีและจีกามินนะคะ โดยเราจะเห็นภาพของพวกเขาผ่านทางโซเชียลตลอดนะคะ ไม่ว่าจะในอินสตาแกรม ติ๊กต็อก หรือทางสื่อต่างๆค่ะ เรียกว่าไม่ว่าจะสวยหล่อปังแล้วชีวิตยังอยู่ในช่วงของขาขึ้น ไม่ว่าจะจับสิ่งใดนะคะ ก็ประสบความสำเร็จได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามนะคะ เราไปชมภาพของพวกเขากันเลยค่ะ